สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชา Physics 2 ทุกคนครับ มาดูแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 6 ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ 20 เขาบอกแสงไม่โพลาไรซ์เคลื่อนที่จากอากาศตกกระทบ กับแก้วผิวราบด้วยมุม 58 องศา แสงที่สะท้อนออกมาเป็นแสงโพลาไรซ์นะครับ จงหาดัชนีหักเหและมุมหักเหของแก้วนะครับ ก็ ให้หยุดคลิปไปแล้วก็ลองทำดูก่อนนะครับ นิสิตจะทำข้อนี้ได้ก็คือต้องจำปรากฏการณ์ การ เกิดมุมบรูสเตอร์ได้นะครับ ต้องจำไอ้ต้องรู้ตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้เป็นตัว W อาจารย์ Brewster Angle นะครับ Brewster Angle เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อแสงมันตกกระทบ บนผิว สักที่หนึ่ง แล้วคราวนี้แสงสะท้อนกับแสงหักเหเนี่ยมันทำมุมตั้งฉากกัน นะครับ สมมติหักเหมาทางนี้ใช่ไหมครับ อันนี้สะท้อน มุมตรงนี้มีค่าเป็น 90 เป็นพายส่วน 2 หรือ 90 องศา เมื่อไหร่ที่เกิดตรงนี้นะครับ แสงที่สะท้อนออกมาจะกลายเป็นแสงโพลาไรซ์ โอเคนะครับ แสงที่สะท้อนออกมาจะกลายเป็นแสงโพลาไรซ์ โอ้นี่อาจารย์วาดไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ ไม่ค่อยเหมือนตรงไหนรู้ไหมครับ มุมเซตาหนึ่งของอาจารย์เนี่ยมันไม่เท่ากับเซตาหนึ่งนี่ เอาเป็นว่าได้ concept นะครับ มุมเนี้ยมุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อน แต่มุมหักเหเนี่ยก็เป็นเซตา2โอเค เซตาหนึ่งที่เกิดปรากฏการณ์เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นมุมบรูสเตอร์ให้เกียรติ professor ท่านนี้นะครับ เขาใช้ว่ามุม B เซตา B โอเคนะครับ จากรูปนิสิตจะเห็นว่า เซตา B บวก 90 บวกเซตาเนี่ยเท่ากับ 180 ใช่ไหมครับ นั่นก็คือ เซตา B บวกเซตา2ก็จะเป็น 90 นั่นเองนะครับ การคิดในใจพรวดเลยนะครับ โอเค โจทย์เขาให้หาอะไรเนี่ย ให้หา n อ่ะ ก็ตั้งเลยจาก Snell's law sin เซตา1ส่วน sin เซตา2เท่ากับ n 2ส่วน n 1 n 2ก็คือ n ตัวนี้ใช่ไหมครับ n 1คือ 1 เพราะเป็นอากาศ เพราะฉะนั้นอาจารย์ได้ n เลยนะ เขาถามหาดัชนีหักเหก็โอ้ยแทนค่าจะตอบเลยนะเนี่ย เว้นแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เซตา1เนี่ยเรารู้ก็คือเซตา b ใช่ไหมครับเนี่ย ส่วนไอ้ตัวเซตา2เนี่ยเราต้องกลับข้างสมการนี้ก่อนนะเนี่ย ก็เป็น 90 ลบเซตา b นั่นเองนะครับ ก็เป็นไซน์90 ลบเซตา b โอเค อันนี้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ครับนิสิต sin เซตา b อันนี้ก็จะเป็น cos ถูกไหม sin a ลบ b ก็เป็น sin a cos b ลบ cos a sin b cos 90 เป็น 0 ก็เป็น 1ก็นี่ก็เป็น cos เซตา b นั่นเอง คำตอบที่ได้จึงกลายเป็น tan เซตา b นะครับ n จึงเท่ากับ tan เซตา b เพราะ n ก็คือ 1 เพราะเซตา b คือเซตา b ไม่ใช่ 1 สิเซตา b โจทย์ให้มาเท่าไหร่58 องศา ก็เท่ากับ tan อาจารย์นึกว่าเป็น 45 tan 58 องศานะครับก็ตอบเลยครับขอกดเครื่องคิดเลขก่อนนะครับ1.6 ครับนิสิตครับ58 tan 1.60 1.60 อันนี้คือดัชนีหักเหของไอ้แก้วอันนี้ที่ทำให้เกิดมุมบรูสเตอร์นี่นะครับ โอเคครับนิสิตครับก็ขอให้ตั้งใจ ขยันมากๆนะครับ ตัวอย่างทุกข้อแบบฝึกหัดทุกอันอาจารย์พยายาม ที่จะทำแต่ว่าเราก็ไม่ต้องมาลอกสไตล์อะไรนะครับทำเอาความเข้าใจของตัวเองทำบ่อยๆก็จะค้นพบตนเองนะครับ ลาไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ